มา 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 หุ้ยมาครับผม โอ้โหตกใจหมดเลย เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้อยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีที่สุดในจักรวาลนะ โอเคครับผมมา ซึ่งวันนี้เป็นสูตรสุ่ม SSR Ep ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมมาซึ่งวันนี้เป็นสูตรของน้องทางบ้านนะเออก็เห็นมีน้องให้สูตรมานะครับผมผมก็มาลองสักหน่อยมาเออไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาไปเริ่มกันเลยซึ่งสูตรที่น้องขอให้มาคือ ให้ผมไปดูคลิปเออเกี่ยวกับ one punchman ใน YouTube เออช่องไหนก็ได้นะไม่จำเป็นก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยแต่ เวลาดูคลิปเสร็จแล้วอ่ะให้กดสุ่มทีละครั้งนะครับผมแต่ผมขอดัดแปลงสูตรน้องนิดนึงนะขอโทษนะน้องพี่ขอดัดแปลงหน่อยนะเพราะว่าเวลาผมไปดูคลิปเสร็จแล้วอ่ะผมขอสุ่มสิบครั้งสิบครั้งคือสิบครั้งสามครั้งก็คือสามสิบใบแค่นี้ไปเลยจบๆไปเลยเพราะมันได้อยู่แล้วไงน้องใช่ไหมใช่สิ <laughs> เพราะนั้นแหละประมาณนี้นะครับผมก็ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวผมออกเข้า YouTube ก่อนนะตัดตัดไปก่อนเข้า YouTube ก่อน
Few moments later.
โอเคครับผมมาตอนนี้ผมก็เข้ามาในคลิปหนึ่งแล้วนะครับผมก็ซึ่งเป็นคลิปแบบซุ่มตัวดำของผมนะคลิปไหนก็ได้อะที่เกี่ยวกับ one punchman อะแต่ช่องไหนก็ได้นะแต่ผมขอเอาเป็นช่องผมแล้วกันนะเพราะเห็นน้องเขาพิมพ์มาด้วยว่าช่องคนดังๆก็ช่องพี่เองอะน้อง <laughs> ก็นั่นแหละผมขอช่องผมแล้วกันนะเพราะว่าเพื่อที่ไม่เป็นการได้ไปไปอะไรก็ช่องอื่นอะเออพอช่องเราดังไงล้อเล่นครับล้อเล่นขอโทษนะครับก็นั่นแหละเออเพื่อได้นั่นแหละเออนั่นแหละเออ <laughs> นั่นแหละไป เดี๋ยวผมขอดูคลิปก่อนนะเดี๋ยวกอไปก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า คลิปถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็ไปเดี๋ยวผมกดไว้ตัวไอข้างบนแล้วกันโอเคดูกันเลย อะไรกันครับเนี่ยมาเลย ตัวอะไรวะ เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วจุ๊บๆโอเคครับผมมาตอนนี้ผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเออการดูนะครับผมเดี๋ยวกอเข้าไปในเกมเลยครับผมไปในเกมกันเลยปะ
Few moments later.
โอเคครับผมมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมซึ่ง น่าจะใช้ได้อยู่ไปดูมาแล้วเออประมาณนั้นเดี๋ยวไปซุ่มกันเลยผมจะซุ่มสิบสิบสิบเลยนะ ถ้าสามสิบใบไม่มาคือสูตรไม่ได้ผลนะครับผมแต่ถ้าสูตรไม่ได้ผลก็ไม่ต้องไปโทษน้องครับผมมาโทษที่ผมเนี่ย แต่ก็ย้ำก่อนนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเออทุกคนไม่ต้องสุ่มก็ได้ให้ผมสุ่มคนเดียวก็พอ รอดแต่รอด <laughs> เออแหละไปไปสุ่มกันเลย ตั๋วเออกิโลมานี่ว่ายังก่อนนะผมขอให้ผมเก็บก่อนแล้วกันนะเออลืมบอกวันนี้ไม่อยู่กับ ไอ ดีรองของผมนะนั่นแหละไปแล้วผมสามสิบใบจัดไปวัยรุ่น มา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  จงมา มามามาอุ้ยยา <laughs> หุ้ยตัวอะไรเนี่ย ฮูฮูอาหารมาแล้ว ยุงยุง
溜め込んだジュースを。
ยังไม่มีนะ มา โอ้โหย สูตรแม่งมาวะน้อง แต่พี่ขอดัดแปลงหน่อยนะ ถือว่าใช้ได้นะ เอ ส อาร์ สองตัวเนี่ยไม่เร็วไม่เร็ว มาผม สุ่มไม่ได้ไปสุ่มนี้ก่อนใบหนึ่งนะ อืมโอเค ผมว่ามาแล้วครั้งต่อไปอะเชื่อผมเถอะ มันเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ ไป มาแน่นอนสิบใบ ครั้งที่สอง โอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบคลาสเอปรากฏตัวสเน็กแมนแน่นอน
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー。
บูไฟ ไม่ใช่ มา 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 หุ้ยมาครับผม โอ้โหตกใจหมดเลย บอกแล้วว่ามันได้ผล ของจริงจัด เจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะ วัคซีนแมน
地上人ども
ผิดตลอด ไม่มาอีกแล้ว มาบ่อยเกิน มาบ่อยเกิน โอเคครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม รู้สึกว่ามุกนี้จะเล่นบ่อยๆแล้ว <laughs> เฮ้ยได้เว้ย ถือว่าใช้ได้นะผม เป็นสูตรดัดแปลงนะ เออ พอแล้วครับผมวันนี้ ได้เจ้านั้นมาพอแล้ว เพราะว่าเก็บไว้สุ่มคนอื่นมั้ง เดี๋ยวผมสุ่มไปมันแบบ มันจะได้บ่อยเกินไง <laughs> อะไรเงี้ย ก็สูตรน้อง very good โอเคนะ ก็เดี๋ยวทบทวนสูตรอีกทีนะ ก็คือว่าไปดูคลิปเกี่ยวช่องไหนก็ได้อะเกี่ยวกับ one punchman แล้วก็ เข้ามาสุ่มเลยครับผม สุ่ม ครั้งละสิบนะ ผมขอดัดแปลงนิดนึงนะน้อง เออ แต่น้องเขาเขียนว่าครั้งละใบนะ ผมว่าครั้งละใบมันอาจจะช้าไปนิดนึงนะ ขอโทษจริงๆนะน้อง ครั้งละสิบไปเลย เราสดๆพอ เออ ประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่า อี พี ที่สิบเจ็ดก็ได้นะครับผม แม่งได้บ่อยเกิน จนคนชาวบ้านเห็นจะสงสัยเอากระทะมาปาหัวกูอยู่แล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย นั่นแหละครับผม ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครดูจนไอจาม แต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะครับผม นั่นแหละ แล้วไม่มีคนเลยเหรอวะ เฮ้ย นี่เปิดคนสามสิบนะเว้ย นั่นก็ไปแล้วผมรักครับผมจุ๊บๆนะ เจอกันคลิปต่อไป บายบาย